วัยต่างกันต้องการการบำรุงที่แตกต่างด้วยปัญหาผิว วัยรุ่นเป็นสิวผิวมัน วัยทำงานผิวโทรมหนักพักผ่อนน้อย อายุเพิ่มมากขึ้น ริ้วรอยก็เริ่มถามหา จัดการปัญหาผิวด้วยนวัตกรรมทำความสะอาดผิวหน้า พร้อมสารสกัดจากธรรมชาติ ปรนนิบัติผิวด้วยสาหร่าย3สี4สายพันธุ์ จากเกาะเจจู ประเทศเกาหลี แหล่งน้ำทะเลที่สะอาดปราศจากสารเคมี เพียว บริสุทธิ์ เพราะการเติบโตไม่ต้องพึ่งสารเคมี Nutrients อุดมด้วยวิตามินและแร่ธาตุจากธรรมชาติ Life ช่วยในการไหลเวียนของพลังงาน สาหร่ายทะเลสีแดง อุดมไปด้วยอัลฟาโทโคเพอรอล วิตามินซี โพลีฟีนอล และสารกลุ่มแทนนิน เป็น antimicrobial ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ สาหร่ายทะเลสีเขียว อุดมไปด้วยวิตามิน A แคลเซียม ธาตุเหล็ก และไนอาซิน มอบความชุ่มชื้นให้ผิวสวย สาหร่ายทะเลสีน้ำตาล อุดมไปด้วยแร่ธาตุ วิตามิน A ไอโอดีน แคลเซียม และธาตุเหล็ก ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย พร้อมกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ก้าวไปอีกระดับของการทำความสะอาดผิวที่สะอาดหมดจดด้วยทองคำอนุภาคนาโน โมเลกุลขนาดเล็ก นำพาคุณค่าสารบำรุงลึกถึงชั้นผิว ช่วยให้ผิวกระจ่างใส เพิ่มความยืดหยุ่นของผิว ลดการอักเสบของผิว ลดสาเหตุการเกิดสิว กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน มารีนคอลลาเจน เสริมคอลลาเจนให้ผิวหย่อนคล้อยกลับมาเนียนนุ่มน่าสัมผัส มะเขือเทศ อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและไลโคปีน อาหารผิวสวยกระจ่างใส มะรุม ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย ลดการอักเสบ ลดสิว ผด ผื่นแดง ทับทิม ต้านอนุมูลอิสระเพื่อผิวสวยอ่อนกว่าวัย รวมคุณค่าการบำรุงผิวจากธรรมชาติไว้ในก้อนเดียว เพื่อผิวคุณ VitNe' Whitening Facial Soap สบู่เพื่อผิวกระจ่างใสอ่อนกว่าวัย PolyHerb Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน